อันนี้ครูบาคุณพรหมป่ะอาจารย์
เราตีเป็นวัดระฆังได้
พระระฆังก็ได้ครูบาคุณพรหมปกติ
ปกติเขาตีเป็นบางองค์
อ๋อครับ
แต่เราตีเนื้อเข้าระฆังเพราะมันเนื้อ ราคา25 ล้านไง
ครับผมนี่ครับวันนี้แจกอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรแจกพระราคา25 ล้านบาทและก็ FC นะครับที่มาร่วมบุญ
อันเนี้ยนี่เป็นผง
กฐินนะครับ
ผงดินสอพอง พวกเกสรดอกไม้อยู่นี่หมดเลย ก็คือ
คุณเปลือกหอย
ถ้าเราไป search ดูของรถ25 ล้านนี่แหละเนี่ย
<laughs> เอาแล้วครับ
นะ
สีเทา
วันนี้
ชอบโพสต์ศึกษาไว้อาจารย์ใหญ่
สีเทาสีเทา
นี่ครับ
ชอบเล่นลอกเก็บ
ครับผม วันนี้อาจารย์ใหญ่แจกพระ นี่ครับ
ได้
ของส่วนตัวเลยนะครับสุดยอดเลยเนี่ย คนที่มาทำบุญเท่านั้นที่จะได้บุญวันนี้เอาได้บุญใหญ่แล้วยังไม่พอ
ส่วนใหญ่นี่ไปไหนติดไปด้วยไง
ใจนี่ นี่ครับ
ครับ
เพราะ
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
นี่ครับนี่
ติดย่ามตลอด แต่ไม่ค่อยบอกใคร
<laughs> นี่ครับกดไลค์กดแชร์
โอ้โหพอรู้ปุ๊บโอ้โหเป็นแถวเลยไม่พอแจกเยอะเกิน
นี่ครับ
บอกตอนที่อาจารย์ไปก็แจกหมดไป น่าเกือบพันมั้งนะวันนั้นนะ
ครับ
ก็แจกตังค์เขา ให้เป็นทานกันไว้ไปดูกันจะได้เรียนรู้เรื่องพระด้วย เพราะเรา เคยว่ากล่าวว่าเดือนหน้าจะวางมือแล้วไง แล้วก็คอยให้พวกแฟนพวกลูกทำแทน
อ้าวทำไมวางมือ
เพราะเรา